อินฟลูฝรั่งนะคะ วอนคนไทยช่วยมาตอบหน่อยว่าผิดตรงไหนค่ะ สักรูปพระพุทธเจ้าไว้ที่ต้นแขน
เอมิลี่อยากรู้ว่าอันนี้ผิดไหมถ้าเอมิลี่สักพระบนแขนนะคะ
เอมิลี่นะคะ เธอเป็นฝรั่งรักเมืองไทยค่ะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ชาวอังกฤษคนดังเลยนะคะ ที่ทำคลิปถามชาวไทย ด้วยบอกว่าเธอสักรูปของพระพุทธเจ้าเอาไว้ที่ต้นแขนค่ะ แล้วก็มีคนสังเกตเห็นนะคะ และท้วงติงค่ะว่าเธอทำผิดกฎหมายประเทศไทย เธอก็เลยมีความกังวลนะคะ แล้วก็รู้สึกไม่สบายใจค่ะ อยากถามความคิดเห็นของคนไทยว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันผิดหรือไม่ค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตาม ThailandLOVER มานะคะ น่าจะรู้จักเธอคนนี้เป็นอย่างดีค่ะ สาวอังกฤษรักเมืองไทยนะคะ ที่ใช้ชื่อบัญชีในโซเชียลว่าเอมิลี่ศรีชาราค่ะ เธอกับผองเพื่อนนะคะ ก็มักจะทำคอนเทนต์นำเสนอแง่มุมดีๆเกี่ยวกับประเทศไทยเสมอๆนะคะ เธอเรียนภาษาไทย พูดภาษาไทยชัดเจนค่ะ แล้วก็ยังสนุกสนานกับวัฒนธรรมไทยๆอยู่เสมอนะคะ แต่ว่าวันนี้กลับมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นค่ะ โดยเธอบอกเล่าผ่านบัญชีของเธอนะคะ ข้อความระบุว่า เอมิลี่อยากจะรู้ว่าอันนี้ผิดไหม ถ้าสักพระที่ต้นแขน เพราะเมื่อ 2 วันที่แล้วเนี่ยมีคนมาทักเอมิลี่บอกว่ามีคน report เอมิลี่พร้อมทั้งส่งรูปรอยสักอันเนี้ยของเอมิลี่บอกว่าผิดกฎหมายที่ประเทศไทย ต้องแก้หรือทำเลเซอร์ออก แต่เอมิลี่รู้สึกว่าเอมิลี่ไม่ได้ทำผิดอะไรนะคะ และถ้าเอมิลี่ทำผิดไปก็อยากจะขอโทษจริงๆ เธอก็ยกมือไหว้ด้วยนะคะ ซึ่งเอมิลี่เนี่ยมองว่ารอยสักเป็นศิลปะ เราไม่ได้ทำอะไรผิด รวมทั้งตอนนี้ก็กำลังฝึกพุทธอยู่นะคะคำว่าฝึกพุทธของเธอนะคะ คุณผู้ชมเดานะ เดาว่าน่าจะหมายถึงฝึกฝนปฏิบัติธรรมตามวิถีพุทธอะไรทำนองนี้นะคะ ซึ่งคุณเอมิลี่เองก็บอกว่าไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกว่าเธอมีเจตนาไม่ดี เพราะส่วนมากคนไทยที่เจอกันเนี่ยเขาก็จะชมจะบอกว่าพระเนี่ยสวยมากก็คือชมรอยสักนะคะ และส่วนมากก็จะพูดถึงในทางที่ดี ยังไม่เคยเจอใครที่มาติเรื่องนี้กับเธอตรงๆนะคะ ก็เลยรู้สึกเสียใจมาก ก็เลยมาถามเพื่อนๆในโซเชียลเนี่ยแหละค่ะว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยถูกหรือผิดด้วยความที่อยากรู้จริงๆนะคะ ซึ่งคุณเอมิลี่นะคะก็บอกว่าคนที่มอบรอยสักนี้ให้กับเธอนะเป็นคนไทยแล้วก็เป็นชาวพุทธด้วย ซึ่งก็เป็นแฟนของคุณเอมิลี่เองเนี่ยแหละค่ะ แล้วเธอเองนะคะก็บอกว่าเคยเห็นนะว่าคนไทยเนี่ยมีรอยสักรูปพระบนตัวของคนไทยด้วย ซึ่งถ้ารอยสักของเธอนะต่ำลงมาจากเอวเนี่ยเธอพอจะเข้าใจได้ว่ามันเป็นเรื่องต้องห้าม เป็นเรื่องไม่สมควรทำแต่ว่าเธอก็คิดว่ารอยสักของเธอเนี่ยมันอยู่ตรงต้นแขนมันก็สูงอยู่เนาะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่อยากจะรู้ความคิดเห็นของเพื่อนๆแล้วก็ FC แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะพอคลิปของเธอออกไปคุณผู้ชม กลายเป็นว่าเสียงแตกนะออกเป็นสองฝั่งเลย คือฝรั่งไม่ต้องพูดถึงฝรั่งก็ไม่ถือสาอะไรอยู่แล้ว ฝรั่งก็เข้ามา cheer up อยู่แล้วแหละ บอกว่าอย่าไปสนใจอะไรแบบนี้นะ แต่คนไทยนะคะ คนไทยเนี่ยแสดงความคิดเห็นแตกต่างจากคนต่างชาตินะคะ top comment เลยบอกว่าไม่ผิดครับอยู่ที่เจตนา แต่ชาวพุทธหลายท่านเนี่ยเขาไม่ค่อยกล้าสักรูปพระพุทธเจ้าบนร่างกายกัน เพราะเขาถือว่าเป็นของสูงครับ แต่ว่าเราเจตนาดีสบายใจก็ไม่เป็นไรครับ อีกคนค่ะเข้ามาบอกว่าไม่ผิดค่ะ เรามีจิตใจดีพระคุ้มครองค่ะ แล้วก็อีกคนนึงบอกว่าไม่ได้อยู่จุดที่ต่ำทำได้ค่ะ เห็นด้วยครับอยู่ที่เจตนามากกว่าอันนี้นะคะ ก็ฟังความคิดเห็นของคนไทยนะคะ ซึ่งมันก็มีที่บอกว่าไม่เหมาะสมนะคุณผู้ชมอย่างเช่น ความคิดเห็นนี้บอกว่าไม่เหมาะสมค่ะ คนพุทธที่เข้าใจจะไม่ทำเช่นนี้ เพราะเป็นการไม่ควรนำของสูงค่ามาอยู่บนร่างกายของเรา เนื่องจากร่างกายของเราไม่ได้เป็นของที่สะอาด แล้วก็มีคนเข้ามาแย้งนะคะ บอกว่าอ้าวแล้วคนที่ห้อยพระล่ะพระมันก็อยู่ตรงระหว่างหน้าอกเนี่ย หรือบางคนนะคะก็มาตั้งข้อสังเกตนะคะ บอกว่า คนต่างชาติเนี่ยสักพระเยซูไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ซึ่งเขาก็น่าจะหมายถึงเรื่องของศาสนาเหมือนกันเนาะโดยอีกคนนึงนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นคนนี้น่าสนใจเพราะว่าเขาเป็นช่างสักนะเขาระบุว่าในฐานะช่างสักสักไหล่ไม่ผิดครับ แต่ถ้าสักขานี่โดนด่าแน่นอน และทางร้านของผมก็ไม่รับสักด้วย ชาวไทยอีกคนนะคะเข้ามาสรุปให้บอกว่าตำแหน่งที่สักสูงระดับหัวไหล่ถือว่าสูงอยู่โอเค ข้อ 2 เจตนาที่เคารพบูชาไม่ลบหลู่โอเค ข้อ 3 คนสักเป็นคนไทยก็ถือว่าผ่านการคิดพิจารณามาแล้วโอเค จากนั้นนะคะก็มีบางคนเข้ามาแนะนำคุณเอมิลี่ค่ะ บอกว่าควรจะตอบยังไงหรือใช้คำพูดแบบไหน ให้มันออกมาแบบว่าปัญหามันน้อยลงนะคะ หรือบรรเทาอุปสรรคปัญหาไปได้นะคะเขาบอกว่า ให้พูดใหม่ครับ บอกว่านอกจากศิลปะแล้วเนี่ย ยังจะสื่อว่าให้ท่านประทับที่ไหล่เพื่อเป็นกำลังแขนทำสิ่งใดจะได้ประเสริฐแล้วก็ขจัดมารหรือสิ่งชั่วร้ายได้ แล้วก็สักอยู่ใกล้หัวใจ แต่ทีนี้ใกล้หัวใจเนี่ยได้แค่นี้เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันตรงอกเลยเนี่ยมันจะไม่ควรเท่าไหร่ แต่ทีนี้อ่ะดันไปตอบตรงๆไงถ้าตอบตรงๆว่าสวยงาม คนไทยบางคนรับไม่ได้ หาว่าดูถูกศาสนาครับ ต้องตอบแบบที่ผมแนะนำก็จะทำให้คนไทยเนี่ยเขาชื่นชมแล้วก็รับได้ว่านี่คือการเชิดชูศาสนา เอาคุณผู้ชมสรุปให้อีกนิดนึงนะคะ เรื่องกฎหมายไม่ผิดหรอกค่ะ ทีนี้คนไทยบางคนเขาถือไง แต่คนไทยบางคนเขาไม่ถือนะคะไอ้เรื่องถือไม่ถือนี่มันอยู่ที่เรื่องของความรู้สึกค่ะ